พูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ทัวริ่งขนาดใหญ่ผมเชื่อว่าทุกคนจะรู้จักชื่อของ GS อย่างดีครับ GS นั้นมีอีกตระกูลหนึ่งซึ่งถือว่าเป็น subset ของมันนั่นก็คือ GS Adventure ครับ มันเป็นช่วงล่างที่ firm มั่นใจขับแป๊บเดียวอ่ะคุณก็ชินกับการถ่ายน้ำหนักของมันได้ อาจจะดีกว่าเครื่องแบบ อื่นๆด้วยซ้ำไปนะ สวัสดีครับบอลครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานทดสอบ BMW R1300 GS Adventure หรือหลายคนอาจจะเรียกมันว่า GSA นั่นเองครับ ตัวนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นรถที่อาจจะเหมือนแบบเป็น subset ของตัว GS ธรรมดา แต่จริงๆเขาบอกว่าไม่เลยพี่ คนละม้วนเลย หนังคนละชุดเลย คุณต้องมาลอง คุณต้องดู ผมขับมาแล้วบอกเลยว่าประทับใจ ทางดำคันนี้เลย นั่นก็คือ Triple Black นะครับ Triple Black เนี่ยจริงๆแล้วจุดขายของมันเนี่ยก็คือการเน้นสีดำเหมือนอารมณ์เหมือน Black Edition นะแต่ว่าจุดเด่นของเขานะครับก็คือนอกจากตัวสีรถที่เป็นสีดำแล้วนะครับก็คือ ชิวหน้ามีขนาดใหญ่พิเศษ แล้วก็ที่สำคัญคือ ด้านข้างครับ ผมว่ามันเท่ที่สุดเลยนะ จะเป็นสีเขาเรียกว่า brush เทาๆแบบนี้ ส่วนตัวผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าโอเค แล้วก็อย่างสำหรับใครที่รู้สึกว่าล้อทองไม่โดนใจอ่ะคันนี้ก็ยังเป็นล้อซี่ลวดแต่เป็นสีดำนะครับ เครื่องเข้าอื่นๆเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Trophy นะครับ GS Trophy ก็คือเป็นเน้นในเรื่องของ Off Road มากขึ้นนะแต่จริงๆแล้วอ่ะจุดต่างของมันอ่ะก็คือ ชิวหน้าขนาดเล็ก สีเป็น tri-color นะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดต่างหลักๆนะครับ อีกอย่างอ้อ Crash Bar Crash Bar จะเป็นสีเงิน อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Option 719 Option 719 ก็เหมือนแบบพูดง่ายๆเหมือนตัวเป็นตัวแต่งนิดนึงนะครับ แต่มันแต่งไงเหรอ มันเหมือนมีความผสมผสานระหว่าง Trophy กับ Triple Black นะครับ อย่างแรกคือ ด้านข้างเห็นไหมมันจะเป็น สีเขาเรียกว่าเป็นสีอลูมิเนียม สีเทาๆ Crash Bar เป็นสีดำ ตัวรถ นะ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ handlebar สีทองนะครับ แต่ว่าตัวชิวหน้าเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเหมือนตัว GS Trophy แต่ว่าจุดเด่นของตัวนี้นะครับก็คือเกียร์ออโต้นะที่เรียกว่า ASA นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณเลือกได้เฉพาะตัว Option 719 เท่านั้นนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่า ถ้าคุณจะถามว่า GS กับ GSA ต่างกันไง มีหลายอย่างมากนะครับ อย่างแรกก็คือ โช้คนะครับ โช้คกลางตัวนี้spring rate เปลี่ยนในส่วนของรุ่นไทยนะครับเขาบอกว่า ปั๊มเนี่ยเป็น sport package มาแล้วนะครับ ก็คือจะมี สูบใหญ่แล้วก็มีสารเคลือบ nitride นะครับให้มาแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเปลี่ยนจาก GS ธรรมดาก็คือเปลท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น frame truck แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือการออกแบบพวกนี้พวกชุด รองรับปี๊บต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งเขา co กับ Touratech เนี่ยนะก็คือพร้อมมากขึ้นนะครับสำหรับการเดินทางและสำคัญที่สุด นั่นก็คือถังน้ำมันขนาดใหญ่ 30 ลิตร เขาบอกว่า 1 ถังเต็มถังเดินทางได้ประมาณ 631 กิโล แต่เอาจริงๆนะ ไม่มีใครขี่มอเตอร์ไซค์ยาวขนาดนั้น เอาละครับก็เดี๋ยวเราจะขี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเป็นตัวล่างกว่า GS Trophy นะครับก็เป็นตัวเดียวกับที่ผมขี่เลย แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเรื่องเครื่องเขาทุกอย่างเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะได้ขี่ทั้งในส่วนของรุ่นเกียร์ธรรมดานะ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็สีเขียวคันนู้นนะครับ จะเป็นรุ่นของเกียร์ออโต้อาซ่า เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ในแพขนานยนต์นะเรากำลังจะข้ามไปอีกฝั่งนะครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปช่วงแรกของเจ้า R1300 GS Adventure เครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกับ GS แต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเขาบอกไม่เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมว่าเครื่องมันแรงนะมันแรงอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยเครื่องที่เป็นลักษณะของบ็อกเซอร์เนี่ยนะครับคือสูบมันจะออกด้านข้างนิดนึงเนี่ย เวลาเราเทโค้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจนะครับคือแทบจะเรียกว่าถ้าคุณขับแป๊บเดียวอ่ะคุณก็ชินกับการถ่ายน้ำหนักของมันได้นะครับอาจจะดีกว่าเครื่องแบบ อื่นๆด้วยซ้ำไปนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือช่วงล่างนะครับคือที่เรามาช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นถนนแบบเรียกว่า ถนนปุปะบ้างลาดยางบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นลาดยางมีโค้งให้เล่นบ้างเอาเริ่มจากทางตรงก่อนทางตรงเนี่ยนะอาการช่วงล่างเนี่ยจะค่อนข้าง firm แน่น มีติดนุ่มนิดนึงแต่ว่าคำว่านุ่มของผมเนี่ยคือมันนุ่มเพื่อให้นั่งสบายมันไม่ได้เป็นช่วงล่างสปอร์ตแบบแข็งๆนะซึ่งเอารถจักรยานยนต์ที่ผมขับในช่วงนี้อย่างเช่น Honda XADV ซึ่งมีการใช้ล้อ เรียกว่าเป็นล้อซี่ลวดเหมือนกันเนี่ยคันนั้นอาจจะช่วงล่างตึงตังกว่าคันนี้ช่วงล่างแบบสบายกว่าสบายกว่าเยอะคือคุณตอนนี้ผมอยู่บนแคขนานยนต์ซึ่งขี่มาแล้วประมาณ60โล ล่างไม่ช้ำทีนี้พอช่วงทางโค้งเนี่ยนะครับเราก็จะเจออยู่เนืองๆนะครับก็ ตัวรถเนี่ยมันมีความพิเศษคือช่วงล่างด้านหน้าเขาเรียก Evo Telelevers นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือว่าง่ายมีโช้ค3ตัวปกติด้านหน้าเนี่ยเราจะเรียกว่า telescopic ก็คือมีโช้ค2ต้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาจะมีโช้คอีกต้นหนึ่งข้างในนะครับที่ support อยู่ช่วงถังน้ำมันแล้วถ้าเทียบกับ GS ธรรมดาเนี่ยนะครับทาง BM บอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือ spring rate ไม่เท่ากันเพราะว่ามันต้องรองรับถังใหญ่นะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ ดีเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่า Para Levers นะครับ Evo Para Levers นะครับก็คือเป็น swing arm หลังแบบแขนเดี่ยวนะครับแล้วก็ใช้เพลาขับนะรถคันนี้ไม่ใช่โซ่นะเป็นเพลาขับนะครับซึ่งจุดเด่นของมันเนี่ยนะครับคือ ตัวนี้น้ำหนักเบาลง 0.5 กิโลกรัมแล้วก็ลดอาการสะบัดอาการดิ้นแต่ว่าอันนี้เราบอกก่อนว่าที่เราขี่ตอนนี้นะครับมันจะเป็นการขี่แบบ solo riding คือมีคน 1 คนบนรถและไม่มีสัมภาระนะครับซึ่งอันนี้อาจจะทำให้ แตกต่างจากการใช้งานจริงอยู่บ้างเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย GSA นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง GS เองเนี่ยบางคนเนี่ยก็เอาไปติดปี๊บนะก็คือติดปี๊บ3ใบบ้าง2ใบบ้างมีคนซ้อนบ้าง ตัวต่อไปที่ผมจะไปขี่ก็คือ นี่ครับ ตัว R1300 719 นะครับหรือ Option 719 ถ้าพูดง่ายๆตัวนี้นะครับถ้าดูง่ายๆเลยคือตัวรถเนี่ยนะ หนึ่งคือ คันนี้เป็นสีเขียวผมชอบมากผมบอกเลยตอนที่แบบมันเปิดตัวนี้สีเขียวชอบมากสองคือล้อทองคือล้อทองเนี่ยมันจะเหมือน GS Trophy แต่คันนี้มันจะเป็นสีเขียวคือ เขียวทอง เป็น combination ที่แปลกตัวนี้เป็นเกียร์แบบใหม่คือเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับชุดเกียร์เนี่ยมันจะมีตัว TCU นะครับแล้วก็ Actuator เนี่ย2ตัวนะครับตัวหนึ่งคุมคลัตช์ตัวหนึ่งคุมการต่อเกียร์ สิ่งที่คุณจะสังเกตได้ง่ายๆเกียร์ตัวนี้เขาเรียกว่า ARSA จุดสังเกตข้อหนึ่งคือนี่ครับ มือคลัตช์หายไปเหงามือนี่ หายไปเลย ไม่มีก้านคลัตช์ให้คุณกดนะ บอกก่อนนะครับแล้วก็ คันเกียร์ ยังเตะได้ยัง override ได้นะครับคือมันขับเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแต่ที่แน่ๆที่เขาบอกผมแล้วเท่าที่ผมฟังมาคือ ตัวเกียร์ตัวเนี้ย สามารถใช้งานแบบ manual ก็ได้สามารถใช้งานแบบ auto ก็ได้นะครับแล้วจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ นี่เห็นไหม มันจะเป็น D กับ M เวลาสตาร์ทขึ้นมามันจะเป็น M แต่ถ้าคุณอยากใช้แบบ auto สมมติคุณเดินทางไกลมากๆคุณเหนื่อยคุณอาจจะอายุเยอะแล้วแต่ยังรักในการขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ กด D ครับ อ๋อโอเค ต้องเขย่ากุญแจ วันนี้กับเจ้า BMW R1300 GS นะหลังจากได้ลองขี่นะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่บอลมีโอกาสขี่เจ้ายานแม่คันนี้นะใครที่เป็นสายทัวริ่งทุกคนนะก็จะมีความใฝ่ฝันอยู่ว่า ครั้งหนึ่งฉันจะต้องมาให้ถึง GS แต่หลังลองขี่นะครับลุ้นแหละรถคันนี้ทำไมถึงราคาแบบโดดมากๆถามว่ามันมีอะไรโดดเด่นจุดเด่นของมันก็คือการขับขี่ที่ง่ายคือมันเป็นเกียร์ธรรมดานะการเข้าเกียร์การเข้าคลัตช์ง่ายมากตอบสนองต่อการขี่ได้ดีช่วงล่างโช้คอะไรผมได้สรุปไปแล้วก่อนหน้านี้นะคือมันเป็นช่วงล่างที่ firm ขี่มั่นใจแต่วันนี้เราขี่แบบโซโล่ก็คือไปคนเดียวไม่มีสัมภาระดังนั้นเนี่ยอาจจะยังตอบไม่ได้สำหรับใครที่จะถามว่าใส่ปี๊บแล้วโช้คเป็นไงการตอบสนองเป็นยังไงซ้อนแล้วเป็นยังไงเนาะก็คงต้องรอไว้ยืมไปให้คนซ้อนผมลองดูละกันและอีกอย่างหนึ่งที่ดีขึ้นก็คือตัวนี้มันจะมีโช้คปรับระดับไฟฟ้าอัตโนมัติอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กแล้วอยากจะขี่ GSA รถเนี่ยนะครับถ้าจอดอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะลดระดับลงนะครับ คุณก็ขึ้นง่ายขึ้นนะครับพอรถขี่เกินความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะยืดตัวเองขึ้นนะครับทำให้คุณ เดินทางได้สะดวกขึ้นในส่วนรุ่นที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้แหละคือตัวเจ้า Option 719 นะครับคือสีมันโดนใจผมไม่พอนะชุดเกียร์นะครับที่เป็น ASA เนี่ยนะครับมาเพื่อสำหรับนักขี่ หน้าใหม่ไหมก็ไม่แต่คนที่ต้องการความสบายไปอีกระดับนะครับแล้วจะเป็นออปชันเดียวที่มีอยู่ในตัวออปชัน719 นะ เท่าที่ผมได้ขี่เนี่ยนะครับซึ่งผมได้ขี่ในช่วงหลังขากลับเนี่ยนะครับผมพบว่าตัวชุดเกียร์ ASA เนี่ยนะครับเวลามันทำงานเนี่ยมันจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับเกียร์ semi manual ในรถยนต์ปกติก็คือ ย้ำอีกทีหนึ่งชุดเกียร์เนี่ยจะยังเป็นชุด gearbox เดียวกับตัว GS นะครับแต่ว่าเขาเพิ่ม Actuator 2 ตัวครับตัวหนึ่งคุมคลัตช์นะครับอีกตัวหนึ่งคุมเกียร์นะซึ่งไอ้ Actuator ตรงเนี้ยนะครับมันทำหน้าที่ทั้งต่อคลัตช์ต่อเกียร์ให้เรานั่นเองนะครับแต่เท่าที่ผมขับเนี่ยคือในโหมด แรกเนี่ยที่เราเริ่มต้นค่า default มันจะเป็น M คือว่าง่ายต่อให้เป็นตัว automatic เนี่ยนะครับเขาก็ยังจะเน้นให้คุณใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็คือขึ้นเกียร์เองนะครับการขึ้นเกียร์เหมือนเดิมเลย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเหมือนที่บอกชุดเกียร์มันเป็นชุดเกียร์เดียวกันนะครับแต่ว่าพอเรากด D ปุ๊บ สิ่งที่เกียร์เขาพยายามทำคือพยายามขึ้นเกียร์สุดท้ายเร็วที่สุด ซึ่งพอมันขึ้นเกียร์สุดท้ายอะเร็วที่สุดนะสิ่งที่ผมพบนะครับก็คือว่า บางทีบางจังหวะมันไม่เหมาะกับการใช้งาน เช่น ทางโค้ง เช่นขึ้นเนิน ซึ่งในเส้นทางของเราเนี่ยนะครับเราได้ลองทั้งหมดแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันยังไม่โอเคซะทีเดียว นะแต่ว่าถามว่ากับการ on road ทั่วไป เช่น คุณขี่แบบเดินทางไกลๆ คุณรู้สึกว่าฉันแบบอยากจะสบายไม่อยากมานั่ง กำคลัตช์แล้วก็ขึ้นเกียร์เองเนี่ยเข้าโหมด D ใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังคืออย่างเช่นในโหมด road รวมถึง dynamic เนี่ยนะครับพอเวลาคุณใช้โหมด D เวลาคุณเปิดคันเร่งปึ้งปุ๊บเนี่ยรถมันจะเหมือนแบบบู้ เหมือนมันจะกระโดดบู้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะเกิดจากวิธีการเข้า gearbox นั่นเองนะครับของตัว actuator นะคือว่าง่ายคือ คอมพิวเตอร์หรือกลไกมันยังไม่เก่งเท่าคนขี่เอง คือคนขี่เวลาเราขี่รถมีคลัตช์อะคุณเราก็จะกำแล้วก็เลี้ยงคลัตช์ได้ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยเนี่ยแหละที่ผมเจอนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเท่าที่ BMW บอกเรานะครับเขาก็บอกว่า เวลาลุย ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่อาซาอาจจะ ตอบสนองได้ไม่ดีเท่าเกียร์ธรรมดา เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัว อาซาเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่า logic ในการคิด เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่กับการ ลุยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าทริปนี้มันเป็น road ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ย ถามว่า ผมก็ถามเขาตรงๆว่า แล้วมันลุยได้ไหม เขาตอบว่าได้ แต่ต้องเหมือนต้องเข้าใจมันเยอะหน่อย แล้วเขาบอกว่าคนที่ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่มือใหม่นะ เพราะตอนแรกเขามองว่ามือใหม่นะน่าจะมาซื้ออาซ่าเยอะแบบกระโดดขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยฉันกังวลรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ใช่ มือเก่าเนี่ยแหละ อาจจะอายุเยอะขึ้นอย่างเช่นผมเองนะเมื่อก่อนขี่บิ๊กไบค์เกียร์ธรรมดาโอ้ยสบายไปไหนถึงไหนถึงกันแต่แบบตอนนี้บางทีกูก็อยากได้ความสบายนิดนึงอะนะแบบ ถ้ามีตัวช่วยก็ดี ผมก็รู้สึกว่ามันสบายกว่า ตัวเกียร์ธรรมดาเยอะเลย แต่สุดท้ายนะครับ ถามว่าอะไรคือเป็นจุดที่ดีที่สุดของเจ้า R1300 GSA คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ เรื่องระบบนะครับในส่วนของ ความปลอดภัยนะครับ หนึ่งคือมี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ โดยใช้เรดาร์นะครับด้านหน้าในการวัดข้อมูลนะครับสองคือมี Blind Spot Monitoring มาให้ ซึ่งการมี Blind Spot Monitoring เนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า เฮ้ยดีนะ บางทีอะเราขี่ๆเนี่ยบางทีเราเผลอเลยเนี่ยเรามองไม่เห็นเนี่ยตอนนี้มี Blind Spot ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ควรมีนะครับ แล้วก็ BM ให้มาแล้วGS ให้มาแล้วนะอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ซึ่งตัว Blind Spot เนี่ยนะเขาบอกว่าครอบคลุมการใส่ปี๊บ แต่คำว่าครอบคลุมของเขาเนี่ยเขาอาจจะ refer ถึงตัว Touratech co-branding กันอยู่ เขาบอกว่าเรดาร์เนี่ยหน้าหลังเนี่ยนะครับมันจะแผ่กว้างประมาณ 160 องศา ข้อเสียของเรดาร์อันนี้เขาก็บอกผมนะเรดาร์เนี่ยมันมีความสูงที่มันวัดได้เนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 150 เซน และต้องวัดกับวัตถุโลหะเท่านั้น นอกจากนี้นะครับ นอกจากตัว Adaptive Cruise ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว AEB นะครับ ช่วยเบรกรถอัตโนมัติให้คุณเลยนะครับ อย่างเช่นเวลาคุณขี่เข้าไปปุ๊บใกล้ๆปุ๊บปรากฏว่ารถคันหน้าเบรกแล้วเราเริ่มเผลอเลยเนี่ย มันก็จะเบรกแบบ เบรกเหมือนรถยนต์เลย ก็คือแบบเบรกฟืดลงไปเลยนะครับ ซึ่ง อันเนี้ย ดีสำหรับคนที่มีประสบการณ์บางคนนะครับ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะว่าระบบช่วยคิดแทนเรา บางทีแบบเราคิดว่าจังหวะเนี้ยเฮ้ย เรายังไปได้อีกหน่อยอะแต่รถดึงแล้วนะกลายเป็นว่าเราต้องหักหลบอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณานิดนึงนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยระบบอะมันคือระบบเพื่อความปลอดภัยไง ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันคิดว่ามันไม่ปลอดภัย ระบบจะช่วยเข้ามาจัดการให้คุณนั่นเองครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับกับ การลอง BMW R1300 GS Adventure ส่วนตัวผมชอบนะ บอกเลยว่า ขอบคุณมากครับ BMW ประเทศไทยที่ เชิญเรามาทดลองนะ แล้วเส้นทางก็สวยมากๆจริงๆ ผมแบบขี่แล้วแบบฟิน เอาจริงๆนะถามว่าผมไม่ได้คิดแบบ งุนกันนี้นะ คือมันเป็นรถที่ขี่ดีอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อ GS อ่ะ แทบไม่ต้องดูรีวิวผมเลย ไม่ต้องพูดอะไรเลย คนอยากซื้อซื้อ นี่ผมกล้าพูดเลยนะครับ ราคารถก็ตามนี้เลย นะ ซึ่ง ถามว่าราคามันก็รุนแรงแหละ เรายอมรับเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ความรุนแรงของมันเนี่ย มันทำให้คุณได้ที่สุดของที่สุดมัน perfect อะแต่แน่นอนความ perfect นั้นคุณต้องจ่ายครับ เหมือนคุณเลือกเบอร์ตองอะ ถ้าคุณอยากได้ของดี คุณต้องจ่ายจริงไหมครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะ ตอนนี้เราเริ่มทำคลิปมอเตอร์ไซค์มากขึ้น ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ